ตักใส่ถุงเรียบร้อยก็รอให้มันเย็นนะครับ โดยปกติก็ประมาณเจ็ดมื้อ สำหรับมื้อนี้เราก็สิได้มาเฮ็ดปุ๋ยคอกหมักนะครับ เป็นปุ๋ยชนิดเดียวชนิดหลักเลยที่เราใช้ในสวนนะครับ ก็คือเฮ็ดเป็นแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สำหรับส่วนผสมนะครับก็มีขี้งัว แกลบ น้ำหมัก แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็สิใส่รำเข้าไปนำนะครับ เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ รำกับกากน้ำตาลเนี่ยจุลินทรีย์มันก็สิกินเพื่อขยายตัวนะครับ พอมันขยายตัวหลายมันก็สิมาย่อยขี้งัวเรานั่นเองนะครับ ส่วนแกลบที่เราผสมก็คือให้มันมีอากาศแทรกอยู่ในกองปุ๋ยหมักเรานะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มเนี่ยต้องการอากาศนำนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับในการผสมก็คือ แต่ก่อนน่ะผมเคยใส่ขี้งัวกับแกลบน่ะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เรารู้สึกว่าแกลบมันสิหลายโพด รู้สึกว่าธาตุอาหารมันสิน้อยไปนะครับ ก็เลยในคลิปเนี่ยแกลบกระสอบหนึ่งผมใส่ขี้งัวกระสอบกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เคยเฮ็ดมาแล้วรู้สึกว่าอัตราส่วนเนี่ยก็ถือว่าพอดีนะครับ พอเหมาะเลย สำหรับน้ำที่เราใส่หดนี่นะครับ บัวนี่ก็ปริมาตรสิบลิตรนะครับ น้ำหมักเราก็สิใส่ประมาณหนึ่งแก้วนะครับ กากน้ำตาลที่เราละลายน้ำมาแบบแบบเข้มข้นแล้วเนี่ยเราก็สิใส่หนึ่งแก้วส่ำกันนะครับ แล้วก็มาราดลงในกล่องแล้วเราก็คนเรื่อยๆเพื่อให้มันเข้ากัน วิธีการทดสอบความชื้นที่เหมาะสมนะครับ คือเรากำขึ้นมาเนี่ยกำปุ๋ยขึ้นมาแน่นๆนะครับ แล้วน้ำบ่ย้อยออกจากมือนะครับ ถ้าน้ำย้อยออกเนี่ยแสดงว่าความชื้นมันเยอะไปนะครับ แล้วก็เมื่อเราปล่อยออกมาเนี่ยมันยังคงรูปเป็นก้อนอยู่นะครับ ถ้ามันบ่เป็นก้อนแสดงว่ามันแห้งเกินไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่กระสอบนะครับ ประมาณครึ่งกระสอบ พับปากลงให้สนิท ประมาณเจ็ดถึงสิบสี่มื้อก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้ว หรือว่าเราเบิ่งว่าปุ๋ยน่ะมันเย็นลงหรือยังนะครับ ถ้ามันร้อนอยู่ก็บ่ควรใช้ ก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ จั่งสิถือว่าจุลินทรีย์ได้ทำการย่อยได้แบบสมบูรณ์แล้ว พร้อมใช้งานแล้วนะครับ